ลูกไก่สิลูลูกไก่สิลูลกกลคนขีดอันตรายอืมเบ็ดมันเสี่ยงบ่เอ่อได้ชิเกี่ยวเขาไรใส่ปุ๋นีเนาะเตรียมเครื่องมาเกี่ยวเขาเ <c oughs> อ้ยพี่น้องใส่งานหนักลายระบาดเลยแต่ว่าต้องได้พักพอนเนาะอ,อย,าย่างน้อย ครับพี่น้อยเนาะในแตดมาทางภรรยามาประทอกพี่น้องพี่นอ้อยอสบายดีชารหมสบายดียดเป็นอะไรกับเสือ้อเต้นเต้นเปล่าเต้นเต้น,ตน,ตน,ตน ยานเข้ม ่านมองไปยู่ว่ะ่เห็นเห็นเาเลยโอ้ยอยู่ในห้องักอกนังอยู่ไม่ได้บอกาเห็นยานนึงเสียก็แม่แล้วมหนังก็ผักองเหรเลยแกจะไปเน่าแกจะไปเน่า หลากลายว่ะชิเดชจะเจียบได้เลยนะนลำหลากหลายพูด <c oughs>

ไปตรวจไจากไหนเกาะไาจากไหนในไปตวจ có lẽ con à.

อราแห้งยามอื่นคือร่างในแหงสีอ่มก็มีครัอเป็นแห้งเลือดทองผู้หาคือเด็นมะเข้าทองผู้สีเอโก้นั่นแต่ควรแบบว่า ลดทาหรเรียบอกทาอัดเทือนะท่าหอา,หา,นนา,าหะมาไห้บวหะะัวมาเอามอเป็น,นอะไรเนาะหลังจากกวดมาแล้วเป็นไกวดเลือกติขานมาเอะวดเลือพวกกลตอดปกติเป็น,นยันนงไง ลูกไก่สิลูกลูกไก่สิลูกคนขีดอันตรายอืมเบ็ดมันเสี่ยงบ่แนนอ่าได้ชิเกี่ยวเขาไรใช่ปะในนีเนาะเ <c oughs> ตรียมเครื่องมาเกี่ยวเขาเอ้ยพี่น้องใส่งานหนักลายระบาดเลยแต่ว่าต้องได้พักพอนเนาะยานหน่อยเสาร์เช้าเนึ อย่างบ่ได้เนาะใครได้นอนเว้ยนมานะคนดูกระทั่งนี้ก mm ็นอนอะไรเก็ยบพัวนอนเวียนอ๋อนอนเว้นได้บนสี่เห็กเชีบพัวว่าไงก็คืออยู่ในภาวะเสี่ยงเนาะ ไปดอเนาะแตงโมอะไรเดีดยดีย่ตัวนี้สุดห,หน้าสิบโมงาหน,หน้าพอดีเียงพยงอดีิอ่าตัวงไเนาะเงินแหงบมีจำเนาะเงินทั้งอาหเนไทยหาเซนเจสบกระดบั แต่ว่าต้องในมีต้องมีวิธีเด้อเนาะเน้นะแต่ยังภาษาแก่ตัวอีกะอืมเกิดอะรมันหน่อยผพรุ่นเนาะเพิ่มไม่ได้มียาใหร่เพิ่มไหยาบำรุงเพิ่นที่จัดให้ พึ้นบอกจะแน่ๆตกออกมากินคุไ่ได้บอกยังบอกอเตแต่ทางจะอยาบำรุโดยโดยพี่องอีกแกินอย่างกับไปทิ้ายคลิปน้ำที่หนองเราจะทายว่ได้พี่้องขอโทษขอไปน้ำได้ทาวันเป็นห้องมอ อันโบโบคือกับคลินิกได้พี่น้องนะคลินิกเป็นบางบางคลินิกบางคลินิกเพคุนกะถ่ายไม่ได้พี่น้องเราบางคลินิกคุณจะถ่ายได้แต่เนี้เป็นห้อมอชุกชุนี่น้องถ่ายถ่ายก็ต้องเลยแอบแตรที่ดีถ่ายได้ี่น้องเลยเป็นถ่ายถ่ายคลิปเพราะว่ามันเดินยังเกาะพี่นได้นะเวลาทำแบบนี้เดินไปถ่ายคลิปคลิปกด มื้อนี้กะจ๊ะสิว่าจังได๋ล่ะพี่น้องเนาะอ๋อโยกกันน้ําแหน่กุหลายติให้กินของงมลุกให้กิดปูกิดปลากินซี้ว่าซั่นอ่ากิดแหน่บลุงแหน่

โอเคบาดอากาศที่นึงพี่น้องพี่น้องเนาะหลังจากอ่ามาแต่5:00นพี่น้องเนาะก็พาเพิ่นมาว่าสิพาเพิ่นมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ําสอยหญ้าเนาะแต่ว่าพังอากาศแล้วอ่าก็ถือว่าน่าเป็นห่วงพี่น้องเนาะก็คืออ่าทางทางหมอเพิ่นว่ายังก็เลือดก็สิจางแล้วเนาะ อ่าถ้าว่าบอลุเลอ่าหรือว่าบำรุงนี่อาจสิมีศิษย์ลุพี่งงน้องเอ้ยเนาะกะถือว่าขั้นแบบกลุ่มเสี่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตน,นี้กะมีอยู่50 50พี่น้อง,งตัวน,นี้กะได้โอกาสที่ว่าทางคนน้อยเพิ่นสิอยู่นํพงงาพี่น้อง <c oughs> เอ้ยอ่าตัวเ,เพิ่นน่ะเซาจได้ลีเนาะเป็นอีดไปเพจหมอเพิ่นว่า,วาจังได๋แน่ นี่แต่เพิ่นซักยาต้มให้ซักยาต้มให้แม่แล้วก็ให้วิตามินมีอย่างในเอามาออกมาเบิ่งดูฮะมีหลายอย่างอืมจื้ออยู่บ่ยาเพิ่นให้กินยังตอนใดตอนใดแน่เป็นพวกอ่าเป็นพวกประเภทยาบำรุงเนาะอืมบำรุงเลือดบำรุงคนน้อยแน่พี่น้องเนาะอ่าเบิดก็ประมาณอ่า3 0 0 0 0 พี่น้องเอ้ยเนาะเบิด300,000เกือบเงินบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะอ้ากันใจอยู่ดิกใจห่มๆพี่น้องเถ้าบดหลักล้านโตบดบ่เฮงเนาะดทว่าเงินพอพี่น้องเอ้ยเป็นได้ักจบักยามาในรสกสักกระโพก2ข้างก็อยากแน่ อืมเป็น <irgendw> ว <carbono S 2> ่าเฮ็ดให้คลัมอย่างแน่มีแนวคลัมอยู่บ่แม่นแต่แบบบ่ให้เฮ็ดเวียกนักบ่ให้ย่อคองนักแล้วก็ให้พักผ่ตอนตนกให้ได้ัวงนึงอ่าตอนบ่ายกให้ได้ัวงนึงักให้นอนักักกินอาหารบำรุงนี่มีประเภทหยังแน่บำรุงร่างกาย ให้กินผวกมัากไม้แล้วก็สีนป้าหลายอย่างแหละไข่เนาะแม่แล้วก็มีไข่ต้มแน่ไข่ต้มนี่ให้กินเหมือนเราสามหน่วยออืตีว่าก็ได้อ่าวันนี้พนัดอีกไปเมื่อได้บัดเนี่ยนัดไปอีกบันที่ วันที่สิบสองเดือนเดือนหนาเดือนสิบสองเนาะอืมวันนั้นอีกวันที่สิบสองเดือนสิบสองพี่น้องเอ้เนาะอ่าจ้ะเกีกับหน้าซีด่อยก็ได้เอาผู้อการแล้วก็ได้เนาะอ่าจ้ะ่าจ้ะพี่น้องเนาะก็สีมาเกี่ยวข่าวกับปุระมามันไ้นอนพักผ่อนอยู่ทั้งทียงหน้าเลย เอาเนาะอันนี้กะกะเป็นเงินของทางไอ้ฮักที่ต่างประเทศกะมือว่านี่แหละที่แจ้งว่านี่เนี่เยบบโฟโฟเกิดโบโฟกาจังแต่ว่ากับพวดีพี่น้องเนาะอ๋อโฟโฟตัแต่ว่าจะเป็นลักล่าเนี่ยโบโฟเทะๆพี่น้องทั้งไอ้เพิ่อนกระถามยูบดบ่าบหลายโบกาจังพี่น้องทังเฮากับโบจักแต่ว่ากะโบหัว่เพิบดบลายดอกประมาณสี่เซนหาน้าเซนก็จะ กับเกือบบัวพอและพี่น้อยอามีแต่ว่าให้ทางมาดิดาหรือว่าทางแม่นอ้องทธนว่าเนาะขอะคบคุณทงางไอฮักอยู่ต่างต่างประเทศเนี่ยเด้ออ่ากับน้องกาบ็ามียังสีต่อคุณแทนคุณไทยเนาะก็มีแต่คำบัวพอไข้ไอสุขภาพแข็งแห้งมีอายุหมันควันเยืนปราสะจารกรคไข้ไข้เจ็บรับให้ได้เงินหมืน่นตื่นให้ได้เงินแสน ไล่น,นองทองไล่มาให้ให้พญายรูขาด้อวยดูเนาะเย่อยนะก็ที่ว่าครั้งแรกที่ได้เขากล้องตื่นเต้นนิด <laughs> ึง <laughs> เขาเรืออยู่ถือว่าช่วงนี้ก็เริ่มเย็นตะกี้ซบแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าอากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเห็นเนาะต่อไปต่อมานี่ชิ่งยิม้มใจกันเนาบเพได้พี่น้องเนาะ เอ <laughs> ่อเพราะว่าเบื่อสิเร so ิ่มซ so ื้ออ่าขี้สบแตกพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ว่าก็มีครอบมีครัวก็ว่าเมียตีพุ่นแหละพี่น้องเนาะบ่ใช่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะช่วงนี้ยามหนาวอ่าพี่น้องเอ้ยนง่ีก็สิขอจบคลิปซะก่อนพี่น้องเนาะมีจังได๋ก็อัปเดตอาการอีกบ่แพี่น้องเนาะว่ามีหยังหน้าอีก่ีก็สิได้เินไปหาเพิ่นหาหมออีกแต่ว่ามันยังเ็บอ่าอีกก็สิได้มากวดอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเรงหลักก็คือเรื่องเงินเรื่องค้ําเฮาก็บ่มีนะอันนี้ก็ทางอ้ายเพิ่นก็ซอยพี่น้องเนาะอ่าเฮาก็สิอี่ใจพี่น้องเอ้ยอ่ามื้ออื่นน่ะทางเบิ่งพี่น้องเนาะแต่ว่านั่นก็สิได้ไปเวียไปงานอ่าเงินโตที่ว่ามันยังเหลือนี่แหละพี่น้องเนาะเหลืออ่า200,000นี่แหละสิได้อ่าไปเวียไปงานพี่น้องเนาะแต่ว่าเติมน้ํามันมาแล้วพี่น้องนะ50,000เมื่อเช้านี้ก็ได้ ปาสาพี่น้องเนาะลำลาไปก่อนอยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยพี่อนเราไอ้เนาะก็ดื่มกาฝากกดไลกกดแชร์กดติดตามให้ทั้งหมดสวัสดีนะพี่น้องเด้อเนาะเป็นกําลังให้ใจเฮเน่เนาะลำลาพระจ่าไปก่อนอยู่ดีมีเฮงทุกท่านทุกคนเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี